ครับผมวันนี้สวัสดีครับผมวันนี้พาพี่น้องมาดูฟาร์มวัวอยู่ที่ ประกอบกิจฟาร์มนะครับผม อยู่บ้านนา อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมตัวนี้ชื่อเจ้าสิงโตครับ
ความสูงอยู่ประมาณเกือบ107 165
165ครับ โอ้ตัวนี้
ของพ่อใหญ่นั่นประมาณ150 กว่า
ครับ เจ้าสิงโตเจ้าสิงโต
งานพี่เลย งานกลับไปเลย
โอ้ โห เจ้าสิงโต
โอ้ตัวนี้คือดี
คืออยู่โอ้สุดยอดเลยโอ้สูงใหญ่ยาว
นี่แหละ
อลังการโอ้ไทย ขาใหญ่แห้ง โอ้
สิงโต
สิงโตสิงโต
สายเสริม
สิงโตโอ้ยถ่ายกันเลย
ยกข้อขึ้นสูงแต่ละไทย ผมว่าเขายกทุ่มหัวผม
เจ้าสิงโต
อันดับสอง ราชมงคลอีสานเหมือนกัน
นี่นะได้อันดับ2ราชมงคล
ของพ่อใหญ่นั่นผมว่า
ปี 62
ปี62ได้รางวัลมาแล้ว
ผมเป็นคนถ่ายไปสิ
เน่า เอาขอเบอร์โทรไว้แน่
เอาทีละ
เอา
065
065
276
276
1320
1320เจ้าสิงโตนะครับผม
สนใจผสมจริง
สมจริง
ครับ เริ่มต้นที่ 1,000 บาท
เริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับผมใหญ่จริงครับยักษ์จริงครับตัวนี้ครับเจ้าสิงโตครับ เปิดราคาไหม
ราคามาคุยกันอยู่นี่ตัวนี้
ครับผมราคามาคุยกันอยู่บ้านเลยนะครับผมตัวนี้ครับ
ยังแพงอยู่
ครับผม <laughs> ยังพูดไม่ได้เนาะต้องมาคุยกันก่อน ครับผมครับสวัสดี FC ด้วยนะครับผม วันนี้พาพี่น้องมาดู จุใจเลยนะครับผม
ถ่ายถ่าย
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ถ่ายถ่าย
มันคือสิบบ่ได้ <laughs> เอามาหันมา โอ้ยคนไทยก็ย่านดิเนาะ <laughs> เอามา
ท่วมหัวเลย ความสูงเท่าไหร่น่ะไอ เรือกระสบามึงแค่แจ็ค
ผมสูง172นี่
172
ชูหัวดู
คนนี่สูง 172
คนนั่นแหละคน172สูง60 67บ่อ่ะ67 170บ่สูงกว่าคอยอีก <laughs> 160มาบังทายแน่บังทายแน่ ดึงไปดึงไป อ้าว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 เออได้แล้วได้แล้ว โอ้ยถ่ายสูงแห้ง สนใจมาดูตัวจริงได้ที่บ้านเลยนะครับผมโทรมานะครับคุยกันอยู่บ้านครับผม
ผมไปเบิ่งเขาจะด้านนั้นมันมีแต่
หางสวยถึงดินขาหลังสวยท้ายสวย ลำตัวยาว
มันเถาแล้วครับ
มองดีครับ
เกมวันเพิ่นแก้ไหมผมมึงอะเป็นคนไทย
ขาสวย โอ้ยนก ยอดเดี๋ยวต่อไปช่วงหน้า
อันนั้นพอเห็นหรือเปล่า ย่างเพิ่นบ่ทัน
ผมบอกว่าถ้าเส้นโมเป็นมาเปลี่ยนของผม
เอาขาหน้า สวยใหญ่ยาวตรงดี
คล้ายๆกัน
ช่วงคอยาวหน้าสวยหูสั้น ปากเครื่องสีชมพูหมดนะครับผม
งวดแต่ละโต๊ะผมรับประกันคือ
โอ้
บอกแม่มา
ยอดจริงๆ
ใหญ่แท้บ่
แท้แท้แท้ สีก็งาม อาบน้ำแล้วบ่นี่
ย่าง
ย่าง <laughs> มาไปไกลแล้วมา
มาครับ
ไม่ต้องย่านไม่ต้องย่าน
โตมา
มา จ้าวสิงห์โตครับ
เท่มากเลย
โอ้
เดี๋ยวหัวกับสูงมันยกไปเลย
เท่มากเลยวะ อุ้ย ใหญ่ยาวจริง อ๋อกินยานะบ่
ฮะ
อ๋อกินยานะบ่ลงทงนะบ่หัวตัวนี้ดืด
อยู่ที่ไหนเลย
ค้างแต่ในคอก
งัวแม่เพิ่นมามัดไก่นะ
มันมาไก่แล้วมันเครื่องที่
อ๋อ โอ้
ร้อย อย่าเป็นร้อยเสื้อพี่
อะไร อะไรอะไรวะ
ลอยไปหลายตู้แล้ว
โอ้ เอาใจเลยไว้ในคอกเอาเจ้าของเฝ้าแน่ติ บ่ได้เฝ้าแล้วอยู่หน้าร้านเนาะ
เนี่ยครับ
คนไรอยู่หลังร้านเนาะ รับประกันครับ
มันจะได้ช่วงยาว
ช่วงดีลำตัวยาว ไม่มีที่ติครับพี่น้องครับ
ผมมัน ยังอยู่21 เดือนยังน้อย แต่ของพ่อแม่ที่ผมก็มักอยู่เลย เพราะว่าบ่บ้าบ้าบ่ไป
เอา
มันใจก็อยากขายเลย ผมมาผมกำลังขึ้นเลยครับ
หางสวยหางสวย
มาเลย
กันเชิงเชิงจริง
ครับผม
เดียวกัน
น้อยใหญ่ก็เชิงได้ แต่ตัวน้อยก็ย่าน
ตัวน้อยเห็นแต่ตัวใหญ่ย่างใส่กระย่านแล้วแหละ
ย่าน
ใหญ่โพด <laughs> รับประกันความสวยครับผมพี่น้องครับสนใจก็ โทรมาได้เลยนะครับผม หรือติดต่อผ่านผมมาก็ได้ครับผมทางเฟซก็ได้นะครับผม
ครับ ครับ
เฟซผมก็พุทธตาลลูกตาลนะครับผม วันนี้พาพี่น้องมาชมอย่างจุใจเลยนะครับ จ้าวสิงห์โต ราชาวัวพญาวัว ราชาวัวชาโลเล่นะครับนี่ ใหญ่จริงยักษ์จริงผสมจริงด้วย
เดี๋ยวหัวรีบ
<laughs> ครับผม
อยู่เลยเลยนั่นเก่งสูงกว่านี้ เกม เกมมันใหญ่กว้าง
โอ้บักเจมบ่
ว่ามัน
บักเจมต่ำกว่านี้
แก่งัวอายุแล้วนะ
ตัวนี้สูง ยาว
แต่ตัวนี้กับบัก
มันคนละอย่างเนาะคนละแบบงัวคนละแบบ
ครับ เบิ งช่วงไต่ข้อแน่เบิงมันคือหนาคักแท้
โอ้เดี๋ยว
ออกจากใหม่มัน
ครับอันเนาะ
เนาะมา
มาขมุกละ
<laughs> ว้า โอ้ นิ่งแหงเนาะเพิ่นเคยประกวดเด้ ว้า ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลี
บักสิงโตมัน ขายไปตั้งแต่ไหนครับ งัวกินนี่ผมแล้วขายแพงที่สุดเลย
โอ้ จัดส่งจัดส่งบ่ เอาเฮ็ดให้เบิ่งแหน่เบิ่งข้อยก็บ่เคยเห็น เพิ่นเฮ็ดจังได
บ่เคยเฮ็ดคือกันเลย
บ่ <laughs> เอา เอา
เคยเฮ็ด
ครับผมก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามให้ด้วยนะครับ
อ้าว
อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดการลงคลิปใหม่ๆนะครับผม
ครับ
ต้องเอาลาบบุรีกับครับ
โอ้ยได้ไปคุมฟูงเนาะ
สนใจไปคุ้มฝูงกะ
เจ้าของคุยแน่บัดนี้คุยแน่
ครับ สนใจไปคุ้มฝูงกะมาเบิ่งอยู่เฮือน
ครับ
ครับงัวอยู่นี่ขายชูโต
ขายทุกตัวขายทุกตัว
เอามา
อ่ะนี่ก็พองามเลยเนาะ
ครับ
ครับผมอ่ะขอคอกเลย
มาบอกครับ
ไป ครับผมวันนี้ก็ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
มันเห็นผมแล้วมันยาก
<laughs> เอ้ยใหญ่ของลาวอีหลีแล้ว
ที่ว่าผู้มันใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
พี่นาถามมาทายด้วยมันสิใหญ่จังได
ครับผมบ่ฮอดปีหน้าดอกเดี๋ยวมาอีก
มาตลาดนัดผมจะมาเรื่อยๆแหล้วผมบ้านเนี่ย
มาตลาดนัด มีสูตรเลี้ยงยังไงนี่บำรุง
ล็อกตัวเรา
หญ้าเนี่ยเพียซับ
มีหญ้า เนเปียสับ
เติมอาหารนิดหน่อย
เสริมอาหารเสริมนิดหน่อย
โอ้ประมาณ
พอประมาณอ้วนนะครับ
ก็อยากให้อ้วนแห้งครับเดี๋ยวขึ้นยาก
อ๋อ ไม่อยากไม่ให้อ้วนเท่าไหร่เนาะ
ผูกไว้ เดี๋ยวงัวแม่มาไก่
<laughs>
บ่ได้
ร้อยเชิงอีก
ครับผมนี่ก็
หืมลูกว่ามึงกับตัวจำบ่ได้บ่สิว่าเด้อเนาะ
ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ